สวัสดีครับผม Snowy จาก
โอ้ย
เดี๋ยวเอาใหม่
ตายแล้ว
เรียน
สวัสดีปีใหม่ไทย
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีคร
สวัสดีปีใหม่
เดี๋ยวดิ
ับ
เบนนี่รู้สวัสดีปีใหม่อีวันนี้สวัสดีปีใหม่ Snowy ด้วยนะครับ
รักทุกคนครับ รักทั้งคนในคอและนอกคอ
เออ อยู่ดีๆก็เป็นหวัดตอนปีใหม่นะสังงั้นนะ เอ้ย
เป็นหวัดรับปีใหม่ได้ทุเรศมากครับเปิดยังไม่ทันจะเปิดคลิปเสร็จเลยครับ
ลมหนาวมันเข้ามาไง Winter is coming
โอ้ย Winter is coming รู้สึกแล้วก็หนาวมาทุกคลิปนะ
รู้สึกได้ถึงหิมะ
ที่ตกหล่น
โอเคแล้วก็อยู่กับเกมเดิมนะครับNever Alone เองกับ part ที่ 8 น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะ ดูจากครั้งที่แล้วรู้สึกดีใจมากเลยไอ้ wizard มันตายแล้ว
แน่ใจเหรอ
You หวังว่านะ
แน่ใจอ่ะ
หวังว่า part นี้จะเป็น part สุดท้าย
หวังว่ามันคงอยู่ดีๆไม่เหงือกงอกก็ นั่นแหละนะ
แต่เราก็ลืมเหตุผล
ถ้าเหงือกงอกขึ้นมาแล้วก็อ้าวมึงเอาโบล่ากูไปเหอะ
นะ <laughs>
ก็อย่างที่บอกเมื่อคลิปที่แล้วว่าอยากได้ก็แบ่งกันไปดิมีว่ามีไม่จำกัดเนี่ย
ถ้าคราวก่อนขว้างให้ก็ไม่เอาไปหักคอหมากูเฉย
เออรู้ไหมเฮิร์ตนะเฟ้ยไปต่อดีกว่า
เฮ้ย เมื่อกี้เขา เราเหลืออะไรเนี่ย แมนผู้ชายคนนั้นตายแล้ว
อ่ะฮะ
จุดมุ่งหมายแรกไง
เอเสียงอะไรวะ
เราต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมหิมะถึงตก เฮ้ยพายุเข้า
อ๋อมีกระโดดไหมเนี่ยโอ้โห
โอ้
โอ้ น้ำใช่ไหมน่ะ
เดี๋ยว
นี่มันน้ำใช่ไหม
น้ำ เปล่า เฮ้ย
หนาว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 
น้ำตื้นๆ
น้ำ
อ๋อ
เฮ
อ๋ออ๋อ้
ย
เราโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อะไรอะ
วิญญาณมีไหลด้วยเดี๋ยวดู
ก็ไหลไปกับเราปะ
มึงจะไหลทำไมมึงเป็นวิญญาณ
ตามเราไง
เราลืม skill เก่า
อะไร
เสือหมอบ
กินอะไรครับ
โอ้
แล้วตัวนั้นหมอบไง
โอ้เดี๋ยวนะ
เราต้องกลับไปหาครอบครัวของเรา
มันหมอบไม่ได้ แอะ
แล้วก็ เหตุผลที่เราออกมาตอนแรกก็คือ
แล้วรีบไปเถอะ มันจะเล่น
เราต้องรู้ให้ได้ว่าเพราะอะไรหิมะพายุหิมะ
มันไปไม่ได้
ตก
แล้วพายุหิมะไม่มีทางไปข้างหน้าแล้วมั้งอะมีแต่ขากลับเนี่ย
ไปหิมะเขาเป็นศัตรูเราครับ
แล้วรู้ไหมเนี่ยเรามองไม่เห็นเลยเนี่ย
โอ
ว้าว
้
<laughs> เรามองไม่เห็นเลยว่าอันไหนมันเป็นขาอันไหนมันเป็น เจอแล้วแมป
ต้องถามคุณอีโบนี่คุณอีโบนี่ครับ
โอ้
ครับผมว่าไงฮะ
เมื่อตอน part แรกได้ข่าวว่า
เออลืมไว้เลยครับ
ลืมอะไรเลย
เราก็มาชนโชคกันมาตั้งแต่ part แรกๆ
โอ้ย
โอ้โอ้ตายตายตาย
โอ้
หลายรอบเหลือเกิน ไปวิ่ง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 
เกมนี้คุณอีโบนี่ประทับใจอะไรบ้างครับเนี่ย การผจญภัยของลมพายุเหรอครับ part แรก
พูดเอาให้ซึ้งๆให้เหมือนตอนเล่นตอนเล่นเพลน
อ่ะ
แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลผมประทับใจแสงเหนือที่สุดเลยครับ
แสงเหนือ ประทับใจซานต้าที่สุดอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ
อุ้ย
้
อุ้ยอะไรวะ
เฮ้ย ก็เลยจะบอกความประทับใจส่วนตัวเลยว่าผมประทับใจไอ้นี่แล้วล่ะครับเอาคืออะไรครับ
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้โห
ออติมัสเหรอ
แหม เฮ้ย
ตื้อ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 
เออไททัน
ไททันแล้ว
จริงๆในหัวก็จะพูดไททันแหละอยู่ดีไปพูดออติมัสได้ไงวะ
อะไรอ่ะ
Niviaqsiaġrualum kaŋŋitkaa ivaqtani.
กูก็บอกแล้วว่าไททัน อย่าบอกว่านี่คือตัวการ
เจอยักษ์ตัวใหญ่
Iñukmasuumaruq.
ไจแอนท์แมน
มันอาจจะเป็นตัวการของพายุหิมะในครั้งนี้มันคนพังหมู่บ้านเราด้วยป่าวะ
Ulimaqtuaqługu apun siamittaqaġniġaa.
มีคนใช้
เนี่ย
อืม
ค้อน
อาจจะเดินผ่านโดยไม่ตั้งใจ
หน้าตาไม่เหมือนคอนนะ
Aasii piksrunmik siḷamun
พั่วชัดๆ
เมื่อกี้ใช้ค้อน
หึ
siammayaaqpik?
แล้วเขาก็ใช้พลั่ว
ตะกี้
อ๋อนี่ไง
เกลี่ย
นี่ไงได้เป็นตัวแทน
อ๋อ
นี่ไง
ของโลก
พายุหิมะ
Siammayaaqtinmauŋ apun
มึงเข้าใจยังว่าทำไมมันถึงไม่มี
อ๋อ
พัด
แล้วมึง
anurimakkuaġaġigaa
มาบ้าง
ขุดอะไร
aasii
เปล่า ก็ไอ้ที่มัน
agniġuqtitkat
โอ้ยไอสเลดเยอะ
ทุบ
taŋaanun
ทุบเสร็จปุ๊บมันก็ ปัดออกไปไง
niviaqsiaġrualum aimaaġvianun.
นี่เนทเข้าใจยังว่าทำไมพายุหิมะมันถึงพัดไปด้านเดียว
มันจะได้สะอาดแต่มันทำพายุ
Tavra
อ๋อ
kaŋŋitkaa summan
แล้วทำไมเราไม่เดินอ้อมไปอีกทาง
เด็กสาวพบเหตุผลแล้วว่าพายุหิมะเกิดขึ้นเพราะอะไร
agniġuġuutilaaŋa.
เตรียมตัวอ่านซับนะครับ
เตรียมตัวอ่านซับนะครับเดี๋ยวผมทำให้
ใช่ครับเตรียมตัวปีนมันเนี่ยครับ
แล้วไงต่อ
ต้องปีนด้วยเหรอ
ปีนแน่
เออแต่ดูจากสภาพตัวมันตะกี้ก็เหมือนปีนนะปีนไป
ปีนยังไง
Qanuġluŋa
คุยกับมัน
tatpiŋuaġniaqpik?
ๆปีนไปคุยกับมัน
ปีนไปคุยได้ด้วย
Niviaqsiaġrualuk uqallaqhiaqtuq.
จะถึง
บอกหยุดเดี๋ยวนี
จะรู้เรื่องไหม้เนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้
Aglaitqaan
กูหนาว
กวาดก่อนได้ไหม
ataatchimun mayuġniaġikpuk.
หมู่บ้านกูออกล่าไม่ได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งยก
Kiugaa
แล้วเนี่ย
tiġiganniam.
ฮะ
ต้องมีอะไรแน่ๆอยู่ไหน นี่สวัสดี
บนตัวมันยังมีไอ้สิ่งนี้
เดี๋ยวนะตะกี้มันพูดบอกว่า ฟอกเหรอ ยังมีจริงโอ้
อ่ะ
กูไม่กลับจริงๆ skill ไงก็แก้ไม่ได้
ความแม่นประหนึ่งปีศาจเหมือนอีโฟกเลยครับเมื่อกี้โฟกเล่นสกายริมก็เป็นประมาณนี้เลยครับ
อ่ะ
เมื่อกี้ เด็กผู้หญิงเขาบอกให้น้องหมาบอกมาช่วยกันเถอะเราสองคนต้องร่วมมือกันอะไรประมาณนี้
แล้วน้องหมาใครคือน้องหมา
อย่า
เขาก็เรียกนี่แหละไอ้จอห์น
อย่า
Snow ของเรานี่แหละ
อย่าเทียบ skill การยิงธนูของฉัน
อะไรคือ ยิง10 นัดไม่โดนสักนัด
โอ้โหไปไงเนี่ย
ความแม่นประหนึ่งปีศาจจริงๆครับ
เออไปไงอ๋อนี่ไงโอ้โห <laughs> นั่นหนามเลย
เห็นอะไรไหมน่ะ ล้มแน่ๆเนี่ย
คือถ้าเกิดเทียบเป็นตัวคนอะแค่นี้มันจะยิงโดนไหม คือถ้าเกิดเทียบเป็นตัวคนเรา อยู่ส่วนไหนของคน
เดี๋ยวก่อน นะ
ตอนนี้เหรอ
เอาว่าไงวะ
น่าจะเท้าอยู่มั้งเนี่ย
อืม
อ๋อรอลมนี่วะ
อุ้ย โอ้ยเดี๋ยวคือฝั่งนู้นง่ายกว่าไหมเนี่ย
รอลมรอลม
ไปได้ไหมนะอ๋อต้องมาปายังไงก็ต้องขึ้นมาปาตรงนี้อยู่ดีป่ะ
อ๋อนี่ไง
อืม โอ้เพื่อแค่เนี้ยเออลงไปใหม่ไป ลงไปขึ้นฝั่งนู้นไป
เป็นไงวะ
ขึ้นฝั่งนู้นไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเออ
ตกเขาตายแล้วนะครับมันจะจุด
ลมมาพอดี ลมมา
ข้ามไปฝั่งนู้น
ข้ามไปเลยครับ
เอาไม่มีลมแล้วเหรอ ไม่มีลมแล้วเว้ย
อุ้ยเมื่อกี้อ้วนนึกว่าตรงนี้เป็นหนามนะเนี่ย
จะข้ามไปไงเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นหนามอยู่ข้างบนเนี่ยอ๋อลมลม อ้าว
อ๋อทางนั้นไม่ใช่หนามนี่
มีลมมีลม หนามเนี่ยหนาม อ๋อมันขึ้นต่อไม่ได้แล้วมีลมมีลมลมนี่
ข้างบน อ้าวไอ้ตัวนั้นน่ะอ๋อลงมาลงมาลงมา
เอา
อันนั้นน่ะหนาม
ทีนี้อาศัยจังหวะอย่างเดียวแล้วครับ
สู้ๆนะ ฮึบไป
ปีนลิงขึ้นไปเลยนี่มันลิงจาก
โอ้โห
part 4นี่นะ
มีลมอีกไหมเนี่ยอ๋อนี่ลมวู้
part 3
อื้อหือน้ำทิ่มตูด
โอ้ย
อุ้ย
ไงต่อเดี๋ยวนะ
สัตว์
ไปทางไหนดี
โบราณว่าไว้ ดูแล้วน่าจะไปทางซ้ายนะ
นั่นไงเมื่อกี้มีตัวเกาะอยู่ทางด้านซ้าย
อ่ะฮะ โอ้โหนี่ลมมึงเหรอ
รอแป๊บ
ลม hardcore มาก
ไป ไปเกาะ
อ๋อมีลมลมซ้ายขวา
ก็เห็นมีทางเดียวนะ
นี่ไงลม
ลงมาพัดไปทางนู้นแต่เราต้องไปทางนั้น
ไปเลย
โอ้โห
เอื้ออุ้ยเกาะจริงๆ
เฮ้ย
โอ้โหบินอะ
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
ใครเห็น bug เหมือนตะกี้มั้งใครเห็น
ป๊อป
ใช่
bug ตะกี้ไหม
ผมสงบดีกว่ามั้ง
ไม่ถึงลมสงบไม่ถึง
ไม่ถึงจริงอ่ะ
ใช่ อ้าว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 เกิด
เอ้ย
โอ้ครับผมโลกกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับ
อะไรขึ้น
อย่าครับอย่า
เขาปรับแผ่นใหม่แล้วไม่ใช่เหรอวะ
เออปรับแพทใหม่ใช่ไหมเหรอ
ปรับ เขาปรับแพทใหม่ให้ไอ้พวกนี้ฉลาดขึ้นครับไม่ได้ปรับให้มัน
ให้บั๊กหาย
อีกแล้วครับท่านอีกแล้วครับท่านอีกแล้วครับท่าน
แอะแอะอีกแล้วครับแอะ โอเคสูงกว่านี้
อาจจะถึงก็ได้นะเฮ้ย
กระโดดขึ้นแล้วว่าให้มันลมพัดมันทางขวาได้ไหม
ไม่ต้องกระโดดขึ้นหลังลิงนั่นแหละ
อืมเอ้ยได้แล้วเว้ย
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยอุ้ยได้แล้วโอ้โห
แล้วเว้ย
แล้วก็โดดไปตรงนู้น
ไปไหนอะ
โดดไปนู้น
โอ้
โหยากมาก เรามีตัวบอกทิศทางลมเป็น จอห์นสโนว์นะ
วู้
โอ้โห
เธอรู้สึกเหมือนเธอบินได้ไหม
เฮ้ย
อะไร ตัวอะไร
แค่เราเกาะ
น่ากลัวจัง
คือฟิต
เอ๊ะ
น่าจะสวิงได้นะครับ
แลดูหน้าตา
เอาสิ
เอ๊ะ
สวิงได้ไหม โอ้โหไปอย่างนี้เลยว่ะ
โอ้
โอ้โห
อืม
มานี่
อืม
น่ากลัวชิบหายความมั่นคงของชาติอยู่ที่ไหน
แล้วจะกระโดดไปฝั่งนู้นไงวะเนี่ย
ลงลง ลง
ลง
อุ้ย save แล้ว เฮ้ย
สี่
แม่งมีความรู้สึกเหมือน
เอ๊ะ
นี่เหรอ
กระโดดก่อนมัน
แท่งอะไรป่ะนะ
นี่เอาไปรับ
ไม่ใช่หรอกผ่านได้ไม่มีแท่งอะไร
มาแล้ว รอลมอย่างเดียวปึ๊บโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยไอ้
โอ้ย
เอ้า โอ้ยไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
โอ้
มันบินหนี
อย่ากลิ้งลงไปนะมึง
ย
โอ้ยกูแบบลุ้นนี่แทบไม่หายใจ
เอ้ามันไม่เกาะ
อืม
ลุ้นยิ่งกว่าบอลมาเลยครับ
<laughs> มันผ่านไปนานแล้ว
ตอนนี้เขาแข่งจบกันไปแล้วใช่ไหมเนี่ยเอาต่อ
แข่งจบตั้งนานแล้ว คือเวลาทุกครั้งที่เล่นกับลมเนี่ยมันเกาะไม่เคยได้ ลมจะไปทางไหน
สู้เขานะน้องลิง เกาะไว้
มันเป็นลิงเหรอ บุ๊บ
อ้าวเรียกไอ้สปิริตนี่เป็นลิงตั้งแต่ part 3 part 4แล้วล่ะ
โอ้
คุณอีโบนี่ครับ
เอ้ย
โอ้
เอ้าลงไปทำไม
ครับผม
คิดว่าตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของร่างยักษ์น้ำแข็งแล้วเนี่ยครับ
เออตอนนี้น่า
นั่นอยู่แถวไส้ติ่งครับ
เอ้ย
จะอ๋อ
ไส้ติ่ง
เดี๋ยวน่าจะประมาณเอวแล้วครับ
เอวแล้วเนาะ
เออเหรอเนี่ย
อยากรู้จังเลยว่าอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
นึกว่ายังอยู่แถวไส้ติ่งอยู่เลยเนี่ย
อ้าว
เอ้ย เมื่อกี้ข้างบนอะไรอ่ะเห็นเหมือนกันโอ้
น่าจะรอลง
อ้าว
ย
จะ
ไอ
เฮ้ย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 มึงลงได้ epic มากเลยนะ มึงลงอะไรแบบนี้เนี่ย
มันเหยียบอะไรเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
แล้วมึงจะลงมาอีกทำไม
โอ้โห
มันลงมาเองเอ้ยตัดไป
โอ้
หมอบหน่อยก็ดี
ขวาน
เนี่ยน่าจะเป็นส่วนมือ
มือแล้วเหรอ
เออเอ้ยขวานเออเออนั่นแหละ กำลังแบบจะจามอ่ะเนี่ย
นั่นโอ้
อ้าวเขาเป็นหวัดสิ
โอ้โห
cutscene จัดให้เลยครับ
ไม่คนละจามกัน
นี่ไง คาซีนจัดให้เลยเนี่ยเราอยู่ส่วนไหน
เอวจริงๆ
ขาเหรอ
แถวไหล่ปะ
ด้วยมั้ง เอว
เห็นไหมบอกแล้วว่าเอวดู
ไงเอวกำลังจะไป โอ้อย่าบอกนะ
นั่นแหละ
อย่าบอกนะที่ไอ้ลม
เห็นด้ามขวานไหม
โอ้นั่นนะ
เห็นด้ามขวานไหม
เดี๋ยวนะ
นี่ปีน
ไม่
เห็น
ขวานเหรอเนี่ย
ต้องรอแรงลมเหมือนเนี้ย
ใช่ นั่นแหละ
อย่าบอกนะว่าไอ้ลมที่มันออกมาเนี่ยตด
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไหม
เขามาจากขั้วเขาตอน
เอ้ย โอ้ยเย้ย
เด็กอย่างเก่งอ่ะพูดเลย
เฮ้ยแล้วมึงอย่าเพิ่งไปจาม
นูน่านูน่า
มึงอย่าเพิ่งจามหินนะมึง รอกูกระโดดก่อน
เออ
ลงมาลงมาดิวะ
เกาะได้ไงวะ
นั่นน่ะสิ
มาแล้ว
แก่งเหลือเกิน
อุ้ย
นูน่าเกาะได้ขนาดนี้ถือว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเอ้า
มันไหล
หมาบอกเองเทพมาตลอด
กูกำลังจะชมเลยว่ามันเป็น
มา
ขน
ต้องรอช่วง
จบที่
ลูกไก่
มันยก
เออ
ใต้รักแร้ของ ยักษ์
ยกละ ไปเร็วๆเลย
อ้าว
ช่วย
โอ้อีนี่ตายอนาถ ไอ้นี่อนาถกว่า สยองอะ
เบรก เบรกดีๆดิ
มันไม่มีเบรก เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันมีอะไรไง มันต้องกระโดดดึง
โดด
แอะปักเลย
ใช่
อะ
เอ้ย
โอ้โหแล้วดู
ละลายน้ำ
เอ้ย
อ๋อ
ดึง
เออ
แล้วอยู่ดีๆก็ได้เฉย ไปไงวะเนี่ย
และ
มันพัง
อ้อนั่นไง
นั่นไง
และในวันนี้อย่าตามอีนูนะ
เอออย่าตามดิ
จะเฮ้ย
อย่าแล้วก็อย่าตกนะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮียก็ตี hardcore จังเลย
ลิง
แล้วเอาไงดีโอ้ย
ลิงช่วยด้วย
โดดเลย
ลิง โดดไงวะน่ะ
เอ้ยเมื่อกี้ต้องโดดตอนที่แม่งยกขึ้นมาเมื่อกี้อย่าเพิ่งรอมันตีก่อนเออโอเค
อาศัยจังหวะ
เนี่ยแล้วมันจะยกขึ้นสูงๆโดดเลย
ดึง ไม่ถึงแอะ
อ้าว
ไม่ตายเว้ย
อ๋อ อะ
เฮ้ยโอ้โหแม่งเกิดตรงนี้ด้วย
น่าตายละ
อ่ะตายละ
เกิดตรงนี้ด้วย
ตายเลยครับจะได้มาเกิดจุด checkpoint ครับ
เออยังดีนะยังเกิดตรงนี้
เออยังดี checkpoint ตรงนี้นะ
โอ้ยอะไรอะไร เนี่ยแม่งต้องยกประมาณเนี้ยแล้วเราต้องไปอยู่หมิ่นประมาณนั้นแหละถึงจะเกาะได้
มันลงได้สูงสุดเท่าไหร่เนี่ยลงได้ตรงนั้น
เอ้ยอย่าหมิ่นนะกลางๆหน่อยเออ
เอ้ยถึงแป๊บนึง
อาศัยแรงเหวี่ยงของขวานตอนที่มันจะเล่นมาออกยกอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละถึงแล้วเมื่อกี้
ตอนมันเด้ง
เนี่ย
เนี่ยนะ หนึ่งสองไป
ดึง
เรียบร้อย ระวังหนามนะ
เดี๋ยวก่อน สังเกตอันนี้กัน แงะ
แง
แงะ
แงอ่ะประมาณนั้นแหละอ่ะ
อูเกือบถึงแล้ว ไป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 
อ๋อ
ขึ้นไป โอเค
อุ้ย
checkpoint ยังเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันบอกปีน
มา เรามาหัวไหล่แล้ว
จะถึงแล้ว
มาหัวไหล่แล้ว
คือจะเข้าไปคุยอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าสไลด์อีกดิ
โอ้ตัดเข้า cutscene
โอ้โห
โอ้โหมันจะคุยอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยอยู่นั่นอยู่นั่น
โหนี่อยู่ที่ ข้อมือเลยอะฮะ
เฮียคือสิ่งมีชีวิตแบบไหนเนี่ย
จะบอกนะว่าไททันสูง150 เมตร
คือเราเล่นต่อเหรออ๋อ
อ้าวเมื่อกี้มันก็หันมามองแล้วมันไม่สนใจเหรอเนี่ย
สนไม่สนถ้าทางเราต้องทำลายขวาน
เออ แหมเฮียแกหน้าเหมือนสนใจแล้วเนาะ
โอ้ยจะบ้าเหรอ
เขาบอกว่า
อ้าว
อ้าว
ลาก่อน
เอ้ยแกก็มองเราอยู่นะ
เขาไม่สนเมั้งเราเหมือนมดที่เดินเดิน
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
หมอบเลยครับ
ว่าเมื่อกี้เราควรจะรีบโดดขึ้นไปเกาะนะฮะ
เราก็นึกว่าจะมีแบบ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง
ช่วงข้อต่อ
เออ ไปเลยเกาะก่อนโอเค เดี๋ยวกูว่าเกาะอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัย เออปลอดภัยจริงด้วย
แขนแข็งแรง
โอ
ไปต่อ้ไปต่อไปต่อไปต่อไปเกาะข้างบน
แขนนางแข็งแรงมาก
ถึงมือแล้วถึงมือแล้วถึงมือแล้ว
คือทาง
ถึงมือแล้ว
คือรู้สึกว่าทาง
เกาะไว้ก่อนเกาะไว้ก่อนเกาะไว้ก่อน
เกาะก่อนเกาะก่อนเกาะก่อนรู้สึกทางเกาะจะมีความปลอดภัยมากกว่าทางอื่น
ไปทางไหนวะ อุ้ย
นี่ไง
พุ่งเข้าหน้าเอ้ย
อ๋อนี่ไงนี่
โอ้ยนั่นนะ โอ้
โอ้นั่นนั่นนั่น
ย
อ่ะอุ้ย
โอ
เฮ้ยความลึก้
ใจเย็น เฮ้ย
โอ้ย
ไปแล้วอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะมันมีเวลาจำกัดมากอะ
คือถ้าไม่เกาะคือถ้าไม่เกาะนี้จะอยู่ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เกาะปุ๊บ นี่รอ
เนี่ยลงจะ
<laughs>
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเออได้แล้ว ขอบคุณ checkpoint นะครับที่ยังกลับไปกลับมาให้เราได้นะ
เกาะดิเออ
เฮ้ยระวังจามนะเว้ย
ขวานมันจะตามไป
แกจามตรงไหนเนี่ย อุ้ย
อุ้ยนี่ไงแล้ว
อุ้ย
อู้ตรงไหนตรงหน้าเลย
มันกำลังแงะออกเนี่ย
มีลิง
นู่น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 
ลิง
มานี่
ไปเร็วก่อนอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเร็วเร็วก่อนที่มันจะตามอีกรอบนึง
อุ้ยยังมีเวลาอยู่
ไปยังไงวะ
ไปเร็วเร็วดิ
กระโดดกระโดดกระโดด
เอ้ย
แอะ
นั่นไง
เป็นแล้วครับพุ่งเลยครับ ด้วยความรวดเร็วเลยครับ
ระหว่างเนี้ย ระหว่างเนี้ยไปเอามันลงมาก่อนดีกว่าไหม
ไป
เอามันลงมาให้เร็วเลยครับ ลงมาลงมาลงมากระโดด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 เกาะเลย
โอ้ย
เกาะเลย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 
เกาะเด้ดึง
ไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้
ว้าวโอ้ย
เฮ้ยรอดแล้วเว้ย
โอเคเห็นแล้ว
อ๋อตรงนั้นตรงนั้น
ขึ้นถึงไหนอะ
นั่นอีกด้านหนึ่งไงตรงต่อ
เฮียแกจะยกค้อนแกไหม
กองซ้าย ซ้าย
ไม่ยก ปาโบล่า น้ำแข็ง
นี่ เห็นน้ำแข็งใสๆต้อง
อย่างที่เนสสอน ต้องปาโบล่าเดี๋ยว
แล้วไงต่ออ้อนี่ไง เ
ต้องกระโดดอีก
อุ้ยระวัง ไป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 
ดี๋ยวเหมือนเห็นเหมือนเห็นเหมือนเห็น อ้ายลอม
เนี่ย เนี่ยลมพัดไปเลย
ไม่เนี่ยน้ำแข็งอะ
ลองไปอีกนี่
เห็นน้ำแข็งเห็นน้ำแข็งฉันเห็นน้ำแข็ง
อยู่
น้ำแข็งใสๆต้องใช้โบลา
ใสๆไว้ใจผม
เอ้ย
โอ้ยแล้วพี่จะลุกได้เมื่อไหร่แล้วนะ
เขาหมอบรอเลยครับ
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อ
ต เหรอ
กูว่า
ไม่
คือตายหรือ cutscene อ๋อ cutscene เว้ย
cutscene
สรุปแล้วเราก็เจอกับเหตุต้นเหตุของพายุหิมะเรียบร้อยแล้ว เหมือนศัตรูตัวสุดท้ายจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า
คือไททันเอง
คือไททันนั่นเองเราต้องเอาเครื่องย้ายสามมิติมาสู้กับมัน
เหลืออะไรเนี่ย
ฟันที่ท้ายทอย
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เหลือ mission อะไรเนี่ย เราทำละเมื่อกี้เราทำขวานเขาตกแล้วหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ เราต้องเอาไง
อีเตอร์
มันไม่ใช่ขวานอะมันคือไอที่เจาะน้ำแข็งอะเจาะน้ำแข็งอะ
มันคืออีเตอร์
เออไอฮีเตอร์ที่เจาะน้ำแข็งอะ
เออนั่นแหละ
ที่คราฟได้ด้วยสติ๊ก2อันแล้วก็
ไปเล่น Minecraft เถอะครับ
ไม้อีก 3อัน
แต่นูนาน่าใช้บล็อกหินสามบล็อก
นี่ยังอยู่อีกตั้งสองอันนะ เหลืออีกสองอัน
ก็คงใกล้จะจบแล้วล่ะครับ โอ้
โอเค
คำนี้มัน ก็คงจะจบใน part หน้าแน่ๆแล้วล่ะครับ
ซาคุยะ
ถ้าเราไม่ตายบ่อย
ซากุยะ
ฮะ
ใช่
ใครพูดถึงประธานกู
<laughs>
ก็มันประธานนักเรียนนก
โอเค งั้นเราจบ part 8กันที่นี้ อย่าลืม subscribe กันด้วยนะ
แล้วก็
<laughs> ไม่
สวัสดีปีใหม่อีกรอบครับผม
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ
เจอกัน part หน้า
ถ้ามีตัวเป่าๆนั่นก็จะเอามาเป่าอยู่นะเนี่ย
พูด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 แม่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 
โอเคครับ GG รับปีใหม่ คลิปแรกกับ Never Alone Part 8 สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายบาย